เล่นบอกสายครับ
สวัสดีครับ วันนี้น้องปุณจะมีของเล่นมารีวิวนะคะ
A
อันนี้ น้องปุณสั่งมามีบล็อกทรายนะคะ
C Z
ก็จะมี
มีตัวเลข
ใช่มีพิมพ์ A B C
มีตัวเลข
อ่า น้องปุณลองเปิดกล่องดูซิกล่องมีอะไรบ้าง
บู
โอ
บูไซวิทยาศาสตร์
้ โอ้มีทราย
พอเจอแล้วโอ้ตายสีชมพู
โอ้มีสีฟ้า มีอะไรอีกลูก อ๋อ อันนี้ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นแบบที่สูบลมนะคะ แล้วก็อันนี้โอ้ยเป็นทรายสีฟ้าอีกแล้ว เพราะว่าแม่เลือกโทนสีนะคะ เป็นของเด็กผู้ชาย แล้วก็อันนี้ก็จะมีบล็อก มีบล็อกให้
บอก
เป็นบล็อกต่างๆ
บอกไม่
ใช่ อันนี้อะไรนี่แหละลูก อ๋อ อันนี้จะเป็นพวกรูปข้าวโพด แอปเปิลนะคะ เป็นบล็อกของทราย นี่ เดี๋ยวเรา
นี่ไง
เดี๋ยวเราลองมาเป่ากันก่อนดีกว่า เดี๋ยวน้องปุณ
เฮ้ยดีมีดีมีดีมีด้วย
ฮะ
มีดีมีมิดด้วย
โอ้มีพีระมิดด้วย โอเค เดี๋ยวน้องปุณขอตัวไปเป่า ดีก่อน ฟองน้ำก่อนเป็นที่รองนะคะ เดี๋ยวมาโชว์ให้ดูว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ
เล็กไป
อ่า อันนี้มันจะเครื่องมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ้าวทำปุนเป่า
ให้ฟังไม่ได้
<laughs> โอ้มาแล้วมาแล้วหูแรงดีมากเลย อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยแล้ว หูยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อีกหน่อยลูก
เฮ้ย
อีกหน่อยเร็วอีกหน่อยเร็ว
ทำไม่ได้อ่ะ
ฮะ
หาได้ได้
นี่เป่าแล้วก็จะได้ที่รองทรายเป็นประมาณนี้ <laughs> อ่าโอเควางก่อนวางก่อนวางก่อน
นี่
อ่า แล้วเราก็เททรายลงไปเลย
แกะก่อน
แกะก่อนครับ เอาเอาแยกสีไว้ทางนี้นะลูกสีฟ้าอยู่ทางนี้
เฮ้ยโอ้
เทไปเลย
โอ้
เอาเอาทรายนึงอุ้ย ดูดิทุกคน ทรายไม่ติดมือด้วยอ่ะ
ตายไปติดแก้วน้ำได้ด้วย
ทรายไม่ติดมือด้วยอ่ะ
แกะตัวต่อบล็อกดีกว่า
โอเค
เด็กขวา
เอาแกะแกะแกะตัวต่อนะลูก แกะบล็อกแกะบล็อก นี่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 มันจะเป็น โอ้ เป็นทรายแบบ อืม
แม่แกะนี่กัน
ไม่ติดมือเลยอุ้ยนุ่มมากอ่ะ นุ่มมากคุณจับดูดิ นิ่มมากเลย โอ้ยเหมือนไอศครีมเลยอ่ะ เหมือนบิงซูเลยอ่ะ โอ้ยมันทรายบิงซูหรือเปล่าเนี่ย
มัน เหมือน เหมือนเซเว่นเลย
อะ
เหมือนเซเว่น
เหมือนทรายบิงซูเลย
ไม่ใช่เหมือน
เฮ้ย
แกะบล็อกสายกัน
เอาแกะเลย เอาสีสีสี
เอาอันนี้
มีสีอะไรอีกลูกทรายมีสีอะไรอีกหมดแล้วเหรอ
นี่ เอาอันนี้ก็ได้
ทรายมีสีฟ้าสีเดียวเฮ้ยแล้วทราย
เอาอะ เอาอันนี้
อ๋อ มีรถไฟด้วยใช่ไหมครับ
ดูดูดูหา
มีรถไฟแล้วมีอะไรอีกลูก โอ้ยบล็อกเต็มเลยอ่ะ
รถ
โอ้ยมีรถด้วยหรือดูรถซิรถซิจะเป็นยังไงนะ
ไม่คม ให้สายเด่นๆเลย
เอาทรายเต็มๆเลยลูกอัดแน่นๆเลย นี่เอ้ย <laughs> เอาวางเลยวางเลยลูกวางเลย โอ้โหรถคันนี้มันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยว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 ตัดอันนี้ออกก่อนค่ะตัดขอบแล้วก็ต้องตัดขอบก่อนนะครับตัดขอบก่อนนะครับ ไหนดูซิดูซิ อ่า one two three เซอร์ไพรส์ นี่มันนี่มันรถอะไรเนี่ยนี่มันรถเต่าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่เอา
ฮะ
เอาปูได้
อ่ะปูเหรอปูเหรอโอเค
ปูมันหนีบมือได้อ่ะ
โอเคปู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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรอ่ะ
หอย
หอย
เฮ้ยอันนี้มันเป็นอะไร เรือ
เรืออะไร
เรือ
เรืออะไรอ่ะ
เรือขนส่งสินค้ามั้ง
ดีมาแล้ว
ไหนดูดิว้าวป
ต่อไปหอย
ู
ต่อไปหอย
นี่นี่นี่จะไปจะไปขอดูเรือก่อนนะ
แม่ต่อไปหอย
ว้าวเรือ
แม่ต่อไปหอย
โอ้ย หอยเหรอ
มันทางหอยเอง หอยอยู่ทางนี้ ก็ขอไป
เปิดเลย เซอร์ไพร
หอยสวยอ่ะหอย
ส์ เฮ้ยหอยจริงๆด้วยอ่ะ
ปลาดาวปลาดาวโอ้ยมีเมียน้ำด้วย
ฮะ
เมียน้ำด้วย
แมวน้ำเหรอโอเค
มัน
คุณชอบไหมเนี่ยชอบไหมลูก
ชอบ
อย่าให้ทรายออกข้างนอกนะครับโอเคไหม
จ้ะ มันตายไม่ได้ศาสตร์
ใช่
กันไม่ต้องกันตายข้างนอกแล้ว
ครับ
นุ่มมากเลย ต่อไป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  ปลาดาวปลาดาวปลาดาว
เฮ้ย ไหนดูปลาดาวดิดูปลาดาวดิ one two three เซอร์ไพรส์
ไปดูมาน้ำสิ เอา
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ปุน ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
มันจะมาน้ำ มาน้ำสิ
โอเค โอ้เนี่ยมีบล็อกเยอะแยะไปหมดเลยมีทั้งภาษาอังกฤษมีแอปเปิลมีตัวเลขด้วย โอเค
พี่สะกดน้องบีมโอ้มีทำไมมีปูทำไมกบตายวะ
โอเคปุนต่อไปก่อนนะครับอืมชอบแบบนิ่มมากอ่ะ
มามาน้ำมาน้ำมาน้ำ
ไหนดูมานะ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  เซอร์ไพรส์
น้ำนะโอ้มันน้ำสวยโอ้
โอเค
โอ้เจอรถไฟเลย วาดรูปฟักทอง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้น้องปุณต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้า